หนีตาย หนีสงคราม หนีการเข่นฆ่า ผู้ลี้ภัยทั่วโลกเพิ่มขึ้นทุกปี ประชาคมโลกจะร่วมบรรเทาวิกฤตนี้อย่างไร สวัสดีค่ะ ใครก็ตามที่ใช้ชีวิตของตัวเองในบ้านเกิดได้ โดยที่ไม่ต้องคิดว่าจะต้องหนีไปอยู่ประเทศอื่น เพราะภัยสงคราม อาจจะถูกเข่นฆ่า อาจจะบ้านแตกสลายขาด ก็ต้องถือว่าเป็นคนโชคดีแล้วนะคะ ที่ในชีวิตนี้ไม่ต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัย ประชากรโลกปัจจุบัน 8,000 ล้านคน ทุกๆ 1 ใน 74 คน ถูกบีบบังคับให้ต้องหนีออกจากบ้านเกิดของตัวเอง ย้ายไปอยู่ที่อื่น จริงๆไม่ได้อยากจะไปไหนเลยนะคะ แต่ต้องไปเพื่อความอยู่รอดค่ะ มาตรา 1 แห่งอนุสัญญาว่าด้วยสถานภาพผู้ลี้ภัย ปีคศ 1951 ของสหประชาชาติ Convention Relating to the Status of Refugees ให้นิยามผู้ลี้ภัยว่าผู้ที่จำเป็นต้องทิ้งประเทศบ้านเกิดของตัวเอง เนื่องจากความหวาดกลัว อันมีมูลเหตุว่าจะถูกประหัตประหาร ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางเชื้อชาติ ศาสนา สัญชาติ การเป็นสมาชิกในกลุ่มทางสังคม หรือความคิดเห็นทางการเมือง และไม่สามารถที่จะกลับไปได้ เพราะรัฐไม่สามารถปกป้องพวกเขาได้ รายงานของ UNHCR ข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินะคะ ระบุว่าเมื่อปีที่แล้วปี 2022 มีคน 108.4 ล้านคนทั่วโลกที่ต้องย้ายถิ่นฐานมากกว่าปีก่อนหน้าคือปี 2021 ประมาณ 19 ล้านคน นั่นหมายความว่าทุกๆ 1 ใน 74 คนบนโลกนี้จะต้องหนีออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองค่ะ ตัวเลขล่าสุดนี้เพิ่มขึ้น 21% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้า แล้วก็เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเป็นปีที่ 11 แล้วนะคะ นั่นก็หมายความว่ามองย้อนกลับไป 11 ปีที่ผ่านมาตัวเลขจำนวนของผู้ลี้ภัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ และในจำนวนผู้ลี้ภัย 40% เป็นเด็ก 52% ของผู้ลี้ภัยในโลกนี้หลักๆมาจาก 3 ประเทศนะคะ 1 ก็คือซีเรีย สงครามกลางเมือง 12 ปี มาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ประเทศนี้ที่คนเนี่ยต้องหนีออกไปอยู่ประเทศอื่น 6.5 ล้านคน 6 ล้าน5แสนคน ประมาณผู้ลี้ภัย 1 ใน 5 ของทั่วโลกเลยมาจากซีเรียค่ะ อันดับ 2 นะคะก็คือคนยูเครน สงครามรัสเซียยูเครนทำให้คนยูเครนหนีออกจากยูเครนแล้วประมาณ 5 ล้าน7แสนคน และอันดับ 3 อัฟกานิสถานค่ะ ความไม่มีเสถียรภาพในอัฟกานิสถาน รวมถึงการคุมประเทศของกลุ่มตาลิบันตั้งแต่ปี 2021 ทำให้คนประมาณ 5 ล้าน7แสนคนลี้ภัยออกนอกประเทศนะคะ ส่วนประเทศอื่นๆที่มีตัวเลขผู้ที่ออกไปอยู่ต่างประเทศกลายเป็นผู้ลี้ภัย ตัวเลขสูงเช่นกันก็อย่างเช่นเวเนซุเอลา เซาท์ซูดาน คองโก โซมาเลีย และเยเมน สำหรับในภูมิภาคบ้านเราค่ะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่านผู้ชมคงเดาได้เลยนะคะ เมียนมาค่ะ มีคนที่ลี้ภัยออกนอกประเทศมากที่สุดประมาณ 1,250,000 คน อันนี้ก็ท่ามกลางความรุนแรงหลังจากที่มีการยึดอำนาจโดยทหารเมื่อปี 2021 นะคะ ถ้าเกิดว่ามาดูเป็นตัวเลข เวเนซุเอลาค่ะ มีผู้ลี้ภัยออกนอกประเทศ 5,450,000 คน เซาท์ซูดานประมาณ 2,300,000 คน แล้วก็เมียนมา 1,250,000 คนค่ะ ทีนี้ใครบ้างที่เป็นประเทศผู้รับผู้ลี้ภัยเหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นประเทศรายได้ปานกลางและรายได้ต่ำค่ะ กลายเป็นประเทศผู้ที่รับผู้ลี้ภัยมากที่สุด 76% ด้วยกันนะคะ ประเทศที่รับผู้ลี้ภัยมากที่สุดก็คือตุรกี ตามมาด้วยอิหร่าน โคลอมเบีย เยอรมนี และปากีสถาน ฟังแล้วจะมีเยอรมนีนะคะที่โดดออกมา ตุรกีค่ะ รับผู้ลี้ภัย 3,600,000 คน อิหร่าน 3,400,000 คน โคลอมเบีย 2,500,000 คน เยอรมนี 2,100,000 คน และปากีสถาน 1,700,000 คนค่ะ ตัวเลขผู้ลี้ภัยเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าความขัดแย้งอันต่อเนื่อง รวมถึงที่ยูเครนแล้วก็ที่ซูดานด้วย ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา คนหนีออกจากบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะคะ อาจจะเกิน 110 ล้านคนไปแล้ว เอาลำพังสงครามในซูดาน ตอนนี้ก็กว่า 1 ล้านคนแล้วนะคะ ที่จะต้องหนีออกมาผอ.ของ UNHCR ฟิลิปโป กรานดี บอกนะคะว่าคนที่หนีออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้หนีเฉพาะความขัดแย้งเท่านั้น แต่ว่าหนีการประหัตประหาร การเลือกปฏิบัติ แล้วก็ความรุนแรง
This is where we stand today. We have 110 million people that have fled because of conflict, persecution, discrimination, violence, often mixed with other motives, in particular, the impact of climate change.
แล้วสิ่งที่จะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือว่าผู้ลี้ภัยนั้นต้องการความปลอดภัย ปกติก็คือว่าจะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะ เพราะอันดับแรกเลยของผู้ลี้ภัยคือต้องการความปลอดภัยในชีวิตของตัวเอง ก็เลยไปประเทศเพื่อนบ้านก่อนนะคะ เพื่อหลบภัย กว่า 70% ของผู้ลี้ภัยอาศัยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านค่ะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคืออยากจะกลับบ้านนะคะ คืออยากจะไปสร้างชีวิตไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดของตัวเอง มาดูปีที่แล้วกันค่ะ ปี 2022 มีคน 6 ล้านคนที่กลับบ้านเกิด หรือไม่ก็ไปอยู่ในประเทศใกล้เคียงในภูมิภาคนั้นนะคะ จะมีราว 114,300 คน คือแสนนิดๆเท่านั้นเอง ที่ย้ายประเทศไปอยู่ไกลๆเลย อย่างเช่นไปอยู่อเมริกา ไปแคนาดา ไปออสเตรเลีย ก็คือไกลจากบ้านเกิดหรือว่าภูมิภาคของบ้านเกิดของตัวเอง UNHCR นะคะบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดเลยถ้าเป็นไปได้ก็คือว่าสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น หยุดการสู้รบคนจะได้กลับบ้าน แต่แน่นอนล่ะ ในสภาพความเป็นจริงอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับสถานการณ์เฉพาะหน้าก็คือว่าต้องการทรัพยากรในการให้ความช่วยเหลือคนที่ลี้ภัยออกมาแล้ว เหตุผลการลี้ภัยเนี่ยอาจจะมาจากหลายปัจจัย แต่พอลี้ภัยออกมาแล้วความต้องการเนี่ยคล้ายๆกันหมดนะคะ ขาดอาหารขาดน้ำขาดที่อยู่ขาดยา และแน่นอนที่สุดก็คือการใช้ชีวิตค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสาร UNHCR Matthew Saltmarsh นะคะบอกว่าประเทศต่างๆ ควรจะให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัย ให้พวกเขานั้นสามารถเข้าไปอยู่ในสังคมได้ มีงานทำแล้วก็เข้าถึงระบบสาธารณสุข แล้วก็กลายเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในสังคม สิ่งที่ผู้ลี้ภัยเจอในหลาย ๆ ประเทศตอนนี้ก็คือว่ามีแรงต่อต้านนะคะ คนในประเทศเนี่ย อาจจะไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่ที่มีผู้ลี้ภัยเข้ามาในประเทศของตัวเอง ตัวเลขตอนแรกอาจจะน้อยรับได้พอเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเริ่มไม่ชอบใจด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีการต่อต้าน แต่อย่าง UNHCR แน่นอนนะคะว่าเขาเป็นหน่วยงานที่ทำงานด้านนี้ เขาก็อยากให้นานาประเทศนั้นเปิดช่องทางให้ผู้ลี้ภัยได้ลี้ภัยเอาไว้ค่ะ ทุกๆวันที่ 20 มิถุนายนเป็นวัน World Refugee Day หรือว่าวันผู้ลี้ภัยโลกนะคะ เป็นวันที่กำหนดโดยสหประชาชาติกำหนดขึ้นมาเพื่อให้ตระหนักถึงความเข้มแข็งของผู้ลี้ภัย แล้วก็เรียกร้องให้มีการปฏิบัติกับผู้ลี้ภัยอย่างให้เกียรติค่ะ เส้นทางการเดินทางของผู้ลี้ภัยแล้วก็ผู้อพยพนี่ยากลำบากแล้วก็เต็มไปด้วยอันตรายนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น คนที่ต้องการจะไปยุโรปค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าประเทศต้นทางอยู่ที่ไหน จะเดินทางทางบกหรือว่าทางน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นทางน้ำเราก็จะได้ยินบ่อยๆแล้วค่ะว่าเรือผู้ลี้ภัยจมกลางทะเลแล้วก็มีคนเสียชีวิตนะคะ ล่าสุดค่ะก็เพิ่งจะมีเรือล่มในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แถมจมในส่วนที่ลึกที่สุดของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วย เป็นเรือประมงจากลิเบียจะไปอิตาลี แต่ว่าไปจมลงทางตอนใต้ของกรีซนะคะ เสียชีวิตอย่างน้อย 78 คน ช่วยมาได้ประมาณ 100 คน แล้วก็ยังหายนะคะ ยังพยายามหาอยู่เนี่ยประมาณ 500 คนด้วยกัน คาดว่าคนที่อยู่บนเรือน่าจะอยู่ที่ประมาณ 750 คน ในจำนวนนี้เป็นเด็ก 100 คนค่ะ กรีซบอกเลยว่านี่คือโศกนาฏกรรมผู้ลี้ภัยครั้งใหญ่สุดของกรีซประกาศไว้อาลัย 3 วัน เรือจมลงในช่วงกลางดึกของวันพุธที่ 14 มิถุนายน เรือบรรทุกคนเกินจำนวน แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมเรือล่ม รวมถึงว่ายามชายฝั่งของกรีซมีส่วนด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เรือล่ม เหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่จะต้องสืบสวนกันต่อไป แต่ที่แน่ๆ นี่คือการทำมาหากินของผู้ลักลอบขนผู้โยกย้ายถิ่นฐาน เบื้องต้นมีคนถูกจับกุมแล้วนะคะ 9 คนด้วยกัน คือจะเดินทางแบบนี้เงินก็ต้องจ่าย แต่ว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่า เป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ อยู่บนเรือเนี่ยก็เป็นเรือลำเก่าๆ ไม่ใช่เรือสมัยใหม่อะไร แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีใครใส่เสื้อชูชีพ อย่างน้อยที่สุดก็สำหรับเรือลำล่าสุดที่จมลงนี้นะคะ ตัวเลขของ UN ค่ะระบุว่าเฉพาะในปีนี้มีผู้ลี้ภัยและผู้อพยพกว่า 70,000 คน ที่ได้มาถึงประเทศหน้าด่านของยุโรป โดยจะไปที่อิตาลีมากที่สุดค่ะ กรีซเองก็เป็นอีกหนึ่งในเส้นทางแล้วก็จุดหมายปลายทางของคนที่จะลี้ภัยแล้วก็อพยพมาจากหลายที่เลยนะคะ จะจากตะวันออกกลาง เอเชีย และแอฟริกาค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูนะคะ รายงานของ UNHCR ก่อนหน้านี้ว่ามีประเทศไหนที่รับผู้ลี้ภัยเยอะ ดิฉันพูดเอาไว้แล้วตอนแรกว่ามีเยอรมนีที่โดดมา เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะหนีไปประเทศเพื่อนบ้านก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปลี้ภัยหาความปลอดภัย แต่กลายเป็นว่าเยอรมนีเนี่ยติดโผไปด้วยอยู่ในยุโรปนะคะทำไมถึงเป็นแบบนี้ ที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเยอรมนีค่ะมีนโยบายที่เปิดกว้าง รับผู้ลี้ภัยและผู้อพยพมากกว่าประเทศอื่นนะคะ แล้วก็โอกาสที่ผู้ขอลี้ภัยจะได้รับสถานะผู้ลี้ภัยก็มีมากกว่าประเทศอื่นด้วย ที่สำคัญค่ะคือเยอรมนีนั้นมีมาตรการช่วยเหลือคนเหล่านี้ให้หลอมรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับสถานะผู้ลี้ภัยค่ะ รัฐบาลเยอรมนีเปิดเผยนะคะว่ามีคนกว่า 244,000 คน ขอลี้ภัยมาที่เยอรมนีเมื่อปีที่แล้ว คือจะมีกระบวนการยื่นขอนะคะ ไม่ใช่แบบมาปั๊บเนี่ยเจอความยากลำบากมาแล้ว มาเหยียบแผ่นดินเยอรมันเขารับเลยก็ไม่ใช่ จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ คือส่วนใหญ่เลยมาจากไหนหลักๆค่ะ ซีเรีย อัฟกานิสถาน ตุรกี และอิรักค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ลี้ภัยมาจากยูเครนเนี่ยไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการเลยนะคะ เขาจะรับให้เป็นสถานะเป็น resident ชั่วคราวทันทีเลยอันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษไป ซึ่งปัจจุบันนี้มีชาวยูเครนแล้วประมาณ 1 ล้านคนที่ลี้ภัยมาที่เยอรมนีค่ะ มาดูประเทศไทยกันบ้างนะคะ ประเทศไทยค่ะ ตัวเลขของ UNHCR ระบุนะคะว่าปัจจุบันไทยมีผู้ลี้ภัยราว 96,000 คน ก็คือหนีความขัดแย้งในเมียนมา ส่วนมากก็เป็นชนกลุ่มน้อยนะคะ เข้ามาอยู่ในค่ายพักพิงชั่วคราว 9 แห่ง ตามแนวชายแดนไทยกับเมียนมาใน 4 จังหวัดค่ะ ก็คือแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี และราชบุรี บางส่วนก็อยากจะกลับบ้าน บางส่วนก็อยากจะลี้ภัยไปประเทศที่ 3 นอกจากนี้ยังมีผู้ลี้ภัยและผู้ขอลี้ภัยที่อยู่ในเขตเมืองด้วยนะคะ ประมาณ 5,000 คนจาก 40 ประเทศทั่วโลก คนกลุ่มนี้เขาอยากไปตั้งรกรากในประเทศที่ 3 แล้วก็ขอความช่วยเหลือจาก UNHCR ค่ะ ผู้ลี้ภัยในไทยอยู่ใต้กฎหมายคนเข้าเมืองเหมือนคนต่างชาติทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ตามหลักเนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากค่ายลี้ภัย แล้วก็ไม่สามารถทำงานได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็อาจจะมีการอารุ่มอร่วย หรือว่าจะมีการฝ่าฝืนกฎเหล่านี้อยู่บ้างค่ะ แต่ว่าจะเป็นผู้ลี้ภัยหรือว่าจะเป็นผู้อพยพก็ตาม ผู้อพยพก็คือสถานการณ์อาจจะไม่ได้บีบรัดเท่าผู้ลี้ภัยนะคะ แต่ว่าเขาทั้งหมดเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะออกเดินทางไกลค่ะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิต เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ถึงแม้จะรู้นะคะว่าเส้นทางเต็มไปด้วยความยากลำบากและความอันตราย แล้วประเด็นเรื่องผู้ลี้ภัยก็เป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบในหลายมิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน เรื่องของมนุษยธรรม ผลกระทบต่อสังคม ต่อเศรษฐกิจ ต่อการเมือง แล้วก็ต่อความมั่นคงด้วย เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับประเทศผู้รับแล้วล่ะค่ะว่าจะดำเนินนโยบายอย่างไร ในการที่จะรับผู้ลี้ภัยจะมากจะน้อยอย่างไร แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วให้ดีก็คือจะต้องส่งผลดีกับทั้งประเทศผู้รับ แล้วก็ส่งผลดีกับผู้ลี้ภัยผู้ที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ